ตัวใหญ่เลยนะครับท่านผู้ชม นี่ โอ้โห นี่ครับ FC โอ้โห นี่หอยแครงลิงยักษ์ครับท่านผู้ชม มันอยู่ที่โขดหินนะครับ ครับ วันนี้ผมพาท่านผู้ชมมาอยู่ในช่องผู้ชายเข้าครัวนะครับ ก็วันนี้มาต้มหอยนะครับ ตอนนี้ก็มาเอาตะไคร้นะครับ ต้มหอยกับตะไคร้กับไคร้นะครับ ก็ตอนนี้เอาหอยมาที่ไปหาเมื่อคลิปที่แล้วนะครับ คลิปทางช่องอำนาจ Channel นะครับ ก็ตอนนี้มาอยู่ที่ช่องผู้ชายเข้าครัวครับ เดี๋ยวเอาหอยมาต้มนะครับท่านผู้ชม เอาหอยมาต้มตะไคร้ ก่อนที่ต้มนะครับท่านผู้ชมก็เอาหอยมาล้าง ล้าง ล้าง ล้างให้เกลี้ยงให้แววครับ เดี๋ยวสักพักเราเอาตะไคร้ เอาไคร้นะครับ เอาไคร้มาทุบ ทุบให้พอหมาดๆ แล้วก็หัวหอม หอมแดงสักหนึ่งหัว แล้วเอามาใส่นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมาคอยชมกันแลนะครับ ว่าต้มหอยแครงหอยหวาน ต้มตะไคร้จะกินหรอยขนาดไหนนะครับท่านผู้ชม โอเค เดี๋ยวมาชมกันเลย ไป ก็ตอนนี้เอาหอยมาล้าง เอาตะไคร้มาล้างครับ ที่เอามาบานโต๊ะวาด แล้วก็มาทุบ เอามาทุบให้พอหมาดๆ นะครับ ครับ ก็หลังจากที่ได้หอยมา ก็เราเอามาล้าง ล้างให้เกลี้ยงให้แววนะครับ เดี๋ยวเราเอาน้ำมาใส่ในหม้อนะครับ คือวันนี้ต้มในโคมครับท่านผู้ชม ต้มในโคม โคมไม่ใหญ่แต่พอประมาณ ใส่น้ำพอหมาดๆ นะครับ พอเอามาให้ท่วมหอยครับ แล้วก็มาตั้งบนเตาแก๊สครับ ตอนนี้ก็เราเอาไคร้ที่เราทุบกะเดียวมาใส่ครับ ก็มาใส่ ทั้งหัวหอม ทั้งไคร้ เอามาใส่ให้น้ำมันเดือด แล้วก็ทำ เดี๋ยวสักพักเอาฝามาปิด ฝามากิดมาปิดนะครับ แล้วก็น้ำจะเดือด เดือดแบบน้ำตะไคร้ น้ำหอยมันจะออกมานะครับ แล้วก็เรามาเอามาเกลือมาผสม เกลือสัก 1 ช้อนโต๊ะนะครับ น้ำตาลสักนิดนะครับ น้ำตาลสักนิด แล้วก็ผงชูรสสักนิดนะครับ พอประมาณ อย่าใส่เยอะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อย แต่ถ้ายังไงก็เอาน้ำปลามาใส่นิดๆ นะครับ เป็นซีอิ๊วนะครับ ถ้าน้ำปลามันจะขม เอาน้ำซีอิ๊วมาใส่หอมๆ หอมๆ ก็
แม่ เครื่องปรุง
ลองมาชิมแล ก็เติมน้ำปลา เติมน้ำซีอิ๊วสักนิดนะครับ
อันนี้
แต่มันผงทิพย์ ผงทิพย์เอาไหม แล้วก็ต้องเลยต้องเอาน้ำปลา น้ำซีอิ๊ว ใส่พอหมาดๆ ให้กลิ่นหอมครับท่านผู้ชม ก็เดี๋ยวโอเค ก็สักพักก็ได้ยกมาทานพร้อมกันนะครับ
โอเคครับท่านผู้ชม เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวปิดแก๊ส
เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต้มหอยตะไคร้ เดี๋ยวเรามายก แล้วเรามาทานพร้อมกันนะครับ เนื้อนุ่มๆ เลยนะครับท่านผู้ชม เนื้อนุ่มๆ เลยนะครับ หอยหวาน อันนี้เป็นหอยหวานครับ หอยหวานที่ไปหามาริมชายหาดนะครับ ริมชายหาด หอยแครงนำไปเอาแต่โตน แต่หอยหวานริมชายหาด สุดยอดเลยนะครับท่านผู้ชม เนื้อนุ่มๆ เลยนะครับ
ซดน้ำอร่อยครับ
สุดยอดเลยครับท่านผู้ชม อัลฮัมดุลิลละห์เลยนะครับ สุดยอด น้ำแบบหอมตะไคร้ หอมหัวหอม และก็หอมกลิ่นของหอยนะครับ มันจะออกนุ่มๆ กลิ่นหอม หอมตะไคร้ หอมหอย โอ้โห สุดยอดเลยครับ น้ำหอยจะออกมาแบบสดแบบหายมึนหัวเลยนะครับท่านผู้ชม เนื้อนุ่มๆ โอ้โห ตัวเล็กก็จริงนะครับ แต่เนื้อแบบ
ครับท่านผู้ชม
น่าทานมากๆ ครับ เพราะหอยสดๆ จากทะเลเลยนะครับ ไม่ได้ดองอะไรสักสิ่งหนึ่ง เอามาถึงสักพักก็มาต้ม ต้มนะครับ ต้มตะไคร้ โอ้โห สุดยอดนะครับ ถ้าเอาไปทำเมนูอื่นก็ทำหรอยนะครับ เอาไปทำน้ำจิ้มอะไรก็ แต่เอามาต้มตะไคร้ เป็นอันว่าโอเคเลยนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณที่รับชม แต่อย่าลืมฝากติดตามช่องผู้ชายเข้าครัวด้วยนะครับ คลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ นี่ครับ หอย มันจะไปด้วย นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ นี่มันเดิน มันเดิน มัน